4 ขั้นตอนการเตรียมตัวสมัครงานสำหรับเด็กจบใหม่ ข้อ 1 คิดให้ดีให้รอบคอบก่อนว่างานไหนที่เราชื่นชอบและเหมาะสมกับเรามากที่สุดแล้วหาข้อมูลเกี่ยวกับงานงานนั้น 2. รวบรวมประสบการณ์ที่เคยทำงานหรืออบรมหรือกิจกรรมต่างๆที่เคยทำสมัยมหาลัยหรือว่าประสบการณ์ฝึกงานต่างๆรวบรวมไว้เพื่อใช้ในการประกอบการสมัครงาน 3. เขียนรายละเอียดลงในเรซูเม่ให้ครบถ้วนที่สุด นอกจากนี้อย่าลืมเช็คความถูกต้องและก็รวบรวมข้อมูลก่อนส่งด้วยและย้ำว่าข้อมูลในเรซูเม่ควรจะเป็นของจริงและเป็นความจริงนะคะ 4. เตรียมเอกสารข้อมูลที่ต้องใช้เพื่อการสมัครงานรูปถ่ายให้เตรียมพร้อมนะเพื่อกันการตกหล่นหรือกันความผิดพลาดนะคะเพราะว่าบริษัทเวลาที่เขาจะรับเราเข้าทำงานเนี่ยบางทีมันปุบปับเนี่ยเพราะฉะนั้นเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะส่วนใครนะคะที่อยากที่จะสมัครงานนะหรืออยากลองทำงานดีเทลยาดูนะคะก็รายละเอียดนะในคลิปนี้เลยในช่องนี้เลยนะคะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยงานดีเทลยาคืออะไรผู้แทนยาคืออะไรนะคะมีรายละเอียดปักหมุดไว้อยู่ในคลิปด้านบนนี้แล้วนะคะกดติดตามในช่องนี้ก่อนนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้านนี้นะคะแล้วก็ไปดูข้อมูลเกี่ยวกับดีเทลยาได้เลยดีเทลยาเนี่ยคือรับตั้งแต่อายุ 21 ปีถึง 35 ปีนะคะจบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับงานนี้นะคือมันในเรื่องของรายได้ที่ดีไงถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะคลิกลิงก์ไปที่โปรไฟล์ที่ Linktree ได้เลยนะคะเพื่อ add ไลน์เพิ่มเติมนะหรือว่าดูข้อมูลที่อยู่ในคลิปในช่องเนี้ย20 คลิปก่อนนะคะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวงการยาและเครื่องมือแพทย์บอกไว้ค่ะ